มาต่อกับไอ้น้ำพริกสามกระปุกนะครับ นี่ก็เป็น
เอ้
พริกทอด
ไอเชียนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
สีมันเฉย
อะไรวะเนี่ย น้ำพริกกากหมู น้ำพริกน้ำย้อย เดี๋ยวมาลองดูว่ามันอร่อยไหม พริกทอด เอาจริงนะ เคยกินพริกทอดนะ มันกรอบนะ อันนี้ไม่กรอบ อันนี้ออกแนวแบบ
เจอหำมันอีกแล้ว หำมัน แม่น่าเจอหำ
อ่า แล้วเผ็ดด้วย โอเค อันนี้ให้ สามเต็มสิบ
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
ต่อมา
แม่นี่คืออะไร
น้ำพริกน้ำย้อยนะครับ
นี่คืออะไร
ทะลึ่ง กินไป
มันกำลังกินข้าวอยู่เลย อร่อยไหม
หำมัน หำ
นี่น้ำพริกน้ำย้อยนะครับ
นั่นมากินเส้นมันมากินแต่นี่
อันนี้อร่อย
อร่อยน้ำย้อยอ่ะ
หอมปลาแห้ง
ป้าทำอะไรอ่ะ
เผ็ดกำลังดี แต่ไม่กำลังดี
หำ ป้าทำอีกแล้ว
เผ็ดเยอะเลย นะครับ
หำ
น้ำพริกกากหมู นะครับ
หำหำหำ
น้ำเตรียมตัวมาใส่ได้
อันนี้เนี่ยจับได้เลย
หมูกรอบ มือเค็มปลาแรมปลาแรม เผ็ดหน่อยๆ ขมกระเทียมไหม้นิด
อืม
ๆนะครับ
แม่เขาเหยียบมานั่งนะ
เอา
อืม texture ความขมกระเทียม นิดนะครับ ในบรรดาสามอย่างเนี่ย
เริ่มเหม็นละ
อันนี้ให้ที่หนึ่ง น้ำย้อยนะครับ อันนี้ ให้ที่สอง
หำ
อันนี้ให้ที่โหลเลย นะครับ เต็มสิบนี่ให้สี่อ่ะ อันนี้เต็มสิบให้แปดเลยเนี่ย นะฮะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อืม นี่ฮะ อันนี้มันจะเป็นของ ที่เด็กกินได้นะครับ มันจะ ทุกคนแต่ว่าอันนี้ เนี่ยซื้อมาสามดีหนึ่ง ถือว่าโอเคนะ ใครจะซื้อก็ ไปเดินว่าโรถก็แนะนำแล้วกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็พอได้ นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้เลย นะครับ อันนี้ไม่ได้เลย เผ็ดมันก็ไม่กรอบ ครับหืนก็ นะครับ
ป้าไม่เจอหำ
แล้วก็อันนี้อร่อย หำอะไรลูก
นี่ไงหำ หำ หำ
หอยแมงภู่ อื ครับโอเคนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ น้ำพริกน้ำย้อยอร่อย
เลือดออกแล้ว
นะครับ ตัวนี้อร่อยเลย นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ
อา หำหลุดหำหลุด
ฝากด้วยแล้วกันครับ
หำหลุด
อันนี้ก็ เลี่ยงได้คนเลี่ยง
ก็ไม่เอา
อร่อย อันนี้อร่อย นี่
จะเอาแต่นี่
ของอร่อย แคบหมูนี่ซื้อได้ทุกแบบ แบบนี้ก็สามห้าบาทถูกหน่อย นั่นมันนะ แบบนี้ก็ห้าสิบบาท ไซส์ประมาณนี้ครับห้าสิบบาทก็แพงขึ้นมาหน่อย อันนี้ หนึ่งร้อย ก็ สมราคานะครับ อันนี้ก็สามแบบนี้ซื้อได้หมดเลย นะครับ อร่อยทุกคนละแบบ นะครับ แต่ก็ซื้อที่มันใหม่ๆหน่อย มันจะได้ไม่หืนนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้วินเนอร์ชิมดิ นี่ เป็นไง อ่าเพเตอร์ชิมดิ นี่มันได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆไงตรงเนี้ย ถึงมันเป็น ยอดฮิต เป็นไง อ่า นะครับ ก็ฝากครับ ก็ไปเดินวโรรสก็ไม่มีอะไรก็เลยทำคลิปเล่นๆ คลิปสั้นๆให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ